สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการฮวงจุ้ยเพื่อชีวิต เป็น podcast ที่จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ ศาสตร์ตรีสัมพันธ์หรือวิชาฮวงจุ้ย ตามหลักปรัชญาของสำนักไทยเมคา จัดรายการโดยอาจารย์วรันดรและ angelazin สำหรับซีซั่นหนึ่งนี้ เราจะมาคุยกันเรื่องปัจจัยการใช้ฮวงจุ้ยให้ได้ผล โดยอิงตามเนื้อหาในหนังสือสนามปราณสถิต เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องพื้นฐานสำคัญมากๆนะครับ ของการปรับฮวงจุ้ยให้ได้ผล
สวัสดีค่ะ
ซึ่งข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยหลักๆ ก็มาจากหนังสือสนามปราณสถิตนะครับ ที่น่าสนใจคือเขาเน้นเรื่องเจ้าชะตา คือตัวคนเรานี่แหละเป็นศูนย์กลางเลย
ใช่ค่ะ หนังสือเล่มนี้ให้ความสำคัญกับคนที่อยู่อาศัยมาก
ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ อยากทำความเข้าใจว่าไอ้ปัจจัยพื้นฐานง่ายๆ พวกเนี้ยทำไมมันถึงสำคัญ แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับพลังงานของตัวเจ้าชะตา
ๆ อือหือ
ข้อมูลบอกว่ามี หก ปัจจัยหลักๆ เลย คือสว่าง สะอาด สะดวก ระเบียบ ระบบ แล้วก็ระบาย เดี๋ยวเรามาแกะดูกันทีละข้อนะครับ
ได้เลยค่ะ
เริ่มอันแรกเลย สว่าง เอ่อ เรื่องแสงสว่างนี้ปกติเราก็คิดว่าแค่ให้มองเห็นชัดๆ แต่ในมุมของสนามปราณสถิตนี่มันมีความหมายลึกกว่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ หนังสือสนามปราณสถิตเนี่ยนะคะ เขามองว่า สว่างไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงาม หรือแบบการใช้งานอย่างเดียวนะคะ
ครับ
แต่มันเกี่ยวกับพลังงานหรือที่เรียกว่าปราณโดยตรงเลย แสงสว่างที่มันพอดีพอดีนะคะ ไม่จ้าไปไม่มืดไปมันช่วยส่งเสริมพลังงานหยาง
อ๋อ พลังงานหยาง
ค่ะ ที่เป็นพลังงานแบบเคลื่อนไหวทำให้เรารู้สึกกระฉับกระเฉง แต่ถ้ามุมไหนมันมืดมืดอับอับๆนะคะ มันก็อาจจะกลายเป็นที่สะสมพลังงานหยิน
หยินที่นิ่ง ๆ เหรอครับ
ใช่ค่ะ ที่มันนิ่งๆ หนักๆ ซึ่งตามหลักแล้วก็อาจจะส่งผลกับอารมณ์ หรือความรู้สึกแบบไม่ค่อยสดชื่นของเจ้าชะตาได้เหมือนกันค่ะ
น่าสนใจมากครับ พอพูดถึงพลังงานหนัก ๆ ก็นึกถึงข้อต่อไปเลย สะอาด อันนี้เหมือนจะเกี่ยวกับแค่เรื่องอนามัย แต่จากข้อมูลเหมือนมันมีมิติเรื่องพลังงานเข้ามาเกี่ยวด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ คือสะอาดในที่นี้มันไปไกลกว่าแค่เรื่องฝุ่นหรือความสกปรกที่เราเห็นเห็นกันนะคะ
ครับ
หนังสือเขาอธิบายว่าพวกความรกของที่วางกองกองกันฝุ่นหนาๆเนี่ย มันเหมือนเป็นพลังงานที่มันติดขัดนะคะ แล้วก็สะสมความเอ่อความนิ่งเฉื่อยเอาไว้
อืม
ซึ่งพลังงานแบบนี้แหละค่ะ มันส่งผลต่อเจ้าชะตาได้เลย อาจจะทำให้คิดอะไรไม่ค่อยออก รู้สึกอึดอัดหนัก
เหมือน แบกอะไรไว้
ใช่ค่ะ คล้ายๆ อย่างนั้นเลย การดูแลความสะอาดทุกซอกทุกมุม หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างถังขยะก็ต้องมีฝาปิดต้องเอาไปทิ้งบ่อยๆ มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องระเบียบ
แต่เป็นการเคลียร์พลังงานลบ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ป้องกันไม่ให้พลังงานไม่ดีมันสะสมในพื้นที่หรือสนามของเราค่ะ
พอสะอาดแล้วมันก็มักจะทำให้สะดวกขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ปัจจัยที่ สาม การมีทางเดินโล่งๆ ไปไหนมาไหนง่าย ๆ อันนี้มันช่วยเรื่องพลังงานยังไงครับ
หลักการสำคัญในสนามปราณสถิตก็คือเรื่องการไหลเวียนของปราณนี่แหละค่ะ
การไหลเวียน
ค่ะ ความสะดวกในการเดินเหินเนี่ย หรือช่องทางให้อากาศถ่ายเทได้ดี มันก็คือการเปิดทางให้พลังงานดีๆ มันไหลไปได้ทั่วถึงแบบราบรื่น
อ๋อ
เหมือนเส้นลวดในร่างกายเราเลยค่ะ ถ้าทางเดินมีของเกะกะหรืออากาศมันอับๆถ่ายเทไม่ดี พลังงานมันก็จะติด
ติดขัด
ใช่ค่ะ มันไหลไปหล่อเลี้ยงพื้นที่ แล้วก็ตัวเจ้าชะตาได้ไม่เต็มที่ ก็จะรู้สึกอึดอัดไม่สบายตัวไม่โปร่งอะไรแบบนี้ค่ะ
เข้าใจเลยครับทำให้พลังงานในบ้านมันมีชีวิตชีวาขึ้น ทีนี้มาถึงกลุ่มหลังๆ ที่เกี่ยวกับการจัดการแล้วครับ ระเบียบ ระบบ แล้วก็ระบาย สามคำนี้มันทำงานด้วยกันยังไงครับ อย่างตัวอย่างชั้นหนังสือที่ข้อมูลให้มานี่น่าสนใจดี
เป็นตัวอย่างที่ดีมากค่ะ ลองนึกภาพชั้นหนังสือตามสามหลักนี้นะคะ ระเบียบก็คือการจัดวางให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่ให้ซ้อนๆกองกองๆกัน
ครับ ดูสบายตาขึ้น
ใช่ค่ะ ลดความรู้สึกวุ่นวายทางสายตา ก็คือลดพลังงานที่มันปั่นป่วน จากนั้นก็ระบบค่ะ คือการจัดหมวดหมู่ให้มันหาง่าย
อ่าฮะ
อาจจะแยกตามประเภทหนังสือตามคนแต่งหรืออันไหนหยิบบ่อยไม่บ่อยก็ว่าไป พอหาง่ายมันก็ลดความหงุดหงิดของเจ้าชะตาใช่ไหมคะ
จริงครับหงุดหงิดน้อยลง
พลังงานตอนหาตอนใช้งานมันก็ราบรื่นขึ้น แล้วก็ที่สำคัญมากๆอีกอันคือระบายค่ะ
ระบาย
คือการคัดแยกของที่ไม่เอาแล้ว ไม่ได้ใช้แล้วออกไปเลย การเก็บของเก่าๆที่ไม่ได้ใช้กองกองไว้เยอะๆนะคะ มันไม่ใช่แค่เปลืองที่นะ
ครับ
แต่ในทางพลังงานมันคือการกักพลังงานเก่าๆที่มันนิ่งๆไว้ไงคะ มันเลยไม่มีที่ว่างให้พลังงานใหม่ๆ หรือโอกาสดีๆ เข้ามาหาเจ้าชะตา
อ๋อ เหมือนการเปิดที่ว่าง
ใช่ค่ะ เปิดพื้นที่ทั้งจริง ๆ แล้วก็ทางพลังงานด้วย ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันก็ตรงกับแนวคิดในสนามปราณสถิตเลยว่า เราปรับแต่งโครงสร้างคือพวกแสงสีที่ว่าง
ครับ
แล้วก็รูปแบบคือการจัดวาง การจัดการเพื่อดูแลสนามพลังงานของเราเองได้ค่ะ
ชัดเจนเลยครับ สรุปก็คือปัจจัย หก อย่าง สว่าง สะอาด สะดวก ระเบียบ ระบบระบายเนี่ย มันไม่ใช่แค่จัดบ้านให้สวยๆนะ
ไม่ใช่แค่นั้นเลยค่ะ
แต่มันเป็นเครื่องมือพื้นฐานที่แบบทรงพลังมากในการปรับสนามพลังงานหรือฮวงจุ้ยในบ้านเรา ซึ่งมันส่งผลต่อเจ้าชะตาโดยตรงเลยตามหลักสนามปราณสถิตที่ว่ามา
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันคือการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ส่งเสริมพลังงานบวกให้เรานั่นเอง ถ้าให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ สว่างที่พอดี ก็ช่วยเรื่องอารมณ์เรา
ครับ
สะอาดกับสะดวกก็ทำให้พลังงานมันไหลดีไม่ติดขัด เหมือนเลือดลมเดินสะดวกไงคะ
อืม
ส่วนระเบียบระบบระบายสามอันหลังนี้ก็ช่วยสร้างความชัดเจน ปลดปล่อยพลังงานเก่าๆ หนักๆ ทิ้งไป เปิดรับสิ่งใหม่ๆ ให้เจ้าชะตา
ทั้งหมดคือการดูแลสนามของเราให้ดี
ใช่ค่ะ ให้มีพลังงานที่ดีอยู่เสมอ
การเข้าใจแล้วก็ลองเอาหลักพื้นฐานพวกนี้ไปทำดูเนี่ย ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจเรื่องฮวงจุ้ยหรืออยากจะปรับพลังงานในพื้นที่ตัวเอง
เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำได้ง่ายด้วยค่ะ
ครับ ก่อนจะจบกันไปวันนี้ ก็อยากฝากคำถามทิ้งท้ายไว้นิดนึง ให้ลองไปคิดๆหรือสังเกตกันดูนะครับว่า ถ้าวันนี้เราลองหยิบปัจจัยพื้นฐานสักข้อหนึ่งใน หก ข้อนี้ แล้วลองเอาไปปรับใช้จริง ๆ จังๆ ในพื้นที่ส่วนตัวของเรา จะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอะไรเล็ก ๆ น้อยๆ ในความรู้สึกหรือพลังงานในพื้นที่นั้นบ้างหรือเปล่าครับ
ขอบคุณที่ติดตามการเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จบไปแล้วสำหรับ อี พี นี้ของเรา หวังว่าทุกคนคงพอจะได้มุมมองทัศนะใหม่ๆกันบ้าง ถ้ารู้สึกชอบหรือใช่ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปค่ะ